สวัสดีครับ นะครับของ ทางช่อง แล้วมีแฮง Channel ฝากกดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูสิงห์ หินสามวาฬ บึงกาฬนะครับ นะครับ เห็นไหมครับภาพสวยมากเลยครับนะธรรมชาติสวย นะครับแถวบึงกาฬ นะครับอุทยานแห่งชาติหินสามวาฬนะครับนะ นะครับ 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 ตัวที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือตัวแม่นะครับนะครับนะ ส่วนตัวพ่อนะครับยืนอยู่ตรงนู้นนะครับนะครับไอ้ที่อยู่ข้างหน้านู้นนะครับนะที่เราเห็นอยู่นะครับนะครับนั่นคือหินสามวาฬตัวพ่อนะครับ เราที่ยืนอยู่นี้เป็นตัวแม่นะครับนะ นะครับ ส่วน ตัวลูกนะครับ ลูกของหินสามวาฬจะอยู่นู้นนะครับนะ นะครับตัวเล็กอยู่หัวมุมตรงนู้นนะครับที่เราทางเดินขึ้นมานะครับนะ นะครับ สวยงามนะครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงนะครับนะ นะครับ วิวสวยๆนะครับนะ นะ ตรงโน้นจะมองเห็นนะครับนะภูทอกนะครับที่วิวสวยมากนะครับตรงโน้นนะครับ นะครับ ลมเย็นนะครับอากาศหนาวอยู่นะครับตอนนี้นะครับนะ ข้างหน้าเราตรงนั้นคือตัวพ่อนะครับหินสามวาฬนะครับ ก็ ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดตามกด ติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับนะ นะครับนะ นี่คือทีมงานเรานะครับที่มาด้วยกันนะครับ นะนะ นะ นะครับ เรากำลังดูสวยงามอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นะ ตรงทางที่เราเดินเข้ามาตรงนู้นนะครับนะ ครับ ตรงนี้ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ หินสามวาฬที่บึงกาฬนะครับ อำเภอศรีวิไลนะครับ วิวสวยมากนะครับโน่นที่เราเห็นอยู่นะครับ ข้างล่างใช่ไหมครับที่ถนนแล้วก็เป็นป่ายางนะครับ นะครับ นะครับตรงโน้นเป็นทิศตะวัน ออกนะครับนะ นะครับที่เราเห็นสวยอยู่นะครับนะ นะครับ เห็นไหมครับสวยงามมากนะครับ นี่ทีมงานเรานะครับนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ป่าธรรมชาติสวยงาม นะ ก็ นะครับฝาก ติดตาม ติดตามกด subscribe ด้วยนะครับนะ นะครับแล้วมีแฮง Channel นะครับ เห็นไหมครับวิวสวยงามมากเลยครับนะ อุทยาน ภูศรี อำเภอศรีวิไลครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝาก กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับนะ ช่องเฮดแล้วมีแฮง Channel นะครับ ก็ใครดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะครับนะครับขอบคุณมากครับ